สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีสวัสดีค่ะ การประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีชั้น 2 ที่ประชุมได้พิจารณาพื้นที่เป้าหมาย เพื่อดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งที่ประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์เลือกตำบลบางกะไชย อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี เป็นพื้นที่ในการดำเนินงานค่ะ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ได้ดำเนินการกิจกรรมที่ 1 ชี้แจงและระดมความคิดเห็น การจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ดำเนินการชี้แจงรายละเอียดโครงการ จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2565 ถึงหลักการวัตถุประสงค์ และผลที่คาดว่าจะได้รับ ให้แก่เกษตรกรประชาชนผู้นำชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบ
ก็มันมีเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาร่วมกันนะครับ
โดยได้รับเกียรติจากนายจำเริญดีเลิศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะไชย
จากกิจกรรมของ สภาจังหวัด นะครับ
เป็นประธานในพิธีเปิด
ทำนะครับแผนความต้องการของที่ระบบ
และได้ดำเนินการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย
มา นะครับ ทางภาค
เพื่อสอบถามถึงประเด็นปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาทั้ง 6 ด้าน ได้แก่ 1. ปัญหาด้านหนี้สิน 2. ปัญหาด้านแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตร 3. ปัญหาด้านที่ดินทำกิน 4. ปัญหาด้านราคาผลผลิตสินค้าทางการเกษตร 5. ปัญหาด้านสิทธิและสวัสดิการ 6. ปัญหาด้านสังคมและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรค่ะ ในวันที่ 21 มีนาคม 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมทบทวนคืนข้อมูล และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาชุมชน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะไชย ตำบลบางกะไชย อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมด้วยอาทิเช่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะไชยค่ะ ปลัดอำเภอแหลมสิงห์ ประมงจังหวัดจันทบุรี สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดจันทบุรี เกษตรอำเภอแหลมสิงห์ เกษตรกรในพื้นที่และผู้นำชุมชน พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีได้นำเสนอผลการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลจากกิจกรรมที่ 1 พร้อมระดมความคิดเห็นในการจัดประเด็นการพัฒนาและความต้องการแก้ไขปัญหา การเกษตรในตำบล 6 เรื่องหลักๆ ได้แก่ ปัญหาด้านหนี้สิน ปัญหาด้านแหล่งน้ำในการเกษตร ปัญหาด้านที่ดินทำกิน ปัญหาด้านราคาผลผลิตสินค้าทางการเกษตร ปัญหาด้านสิทธิและสวัสดิการ และปัญหาด้านสังคมและคุณภาพของเกษตรกร เพื่อยกร่างเป็นเล่มแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ต่อไปค่ะ ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ได้ดำเนินการกิจกรรมที่ 3 ประชุมคณะทำงานจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย ปี 2566 ถึงปี 2570 ค่ะ ในประเด็นต่างๆ เช่น วิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็พันธกิจ ยุทธศาสตร์การพัฒนา และโครงการกิจกรรมต่างๆ ค่ะ โดยคณะทำงานนะคะ ได้มีมติเอกฉันท์เห็นชอบ ร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย ปี 2566 ถึงปี 2570 ค่ะ ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ได้ดำเนินการกิจกรรมที่ 4 ขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพและแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรค่ะ จากการดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลนะคะ พบว่าปัญหาส่วนมากนะคะ คนจะว่างงานนะคะ แล้วก็เกษตรกรมีรายได้น้อยค่ะทำให้ต้องมีการพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี จึงดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้การทำแหนมเห็ด โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี มาบรรยายให้ความรู้แก่เกษตรกรนำไปทำกินในครัวเรือน และประกอบอาชีพได้ค่ะ และในช่วงบ่ายนะคะ ได้จัดอบรมในหัวข้อตลาดออนไลน์ และการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้น่าสนใจ โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีค่ะ ทั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม เกษตรกร ผู้นำชุมชน และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะไชยเป็นอย่างสูง ที่ได้ร่วมมือกันดำเนินการโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบางกะไชย ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องอย่างสมบูรณ์ค่ะ